ประสบการณ์ยังน้อย สหรัฐชี้ รัสเซียกำลังพลาด เหตุไร้ประสบการณ์ในการบุกประเทศอื่น เจ้าหน้าที่กลาโหมสหรัฐกล่าวกับรอยเตอร์ค่ะถึงการประเมินการรบของรัสเซียในยูเครนว่า รัสเซียไม่มีประสบการณ์มากนักในการเคลื่อนที่ไปประเทศอื่นที่มีระดับความซับซ้อนและใหญ่ขนาดนี้ โดยชี้ให้เห็นถึงการรุกคืบของรัสเซียที่เชื่องช้ากว่าที่คาดการไว้ โดยยังกล่าวอีกว่าเราไม่ทราบว่าเป็นความล้มเหลวจากการวางแผน หรือว่าความล้มเหลวในการดำเนินการ 1 ค่ะ คือรัสเซียนะคะไม่ได้คาดการถึงระดับการต้านทานที่พวกเขาจะเผชิญหน้าจากยูเครน 2 ค่ะสหรัฐประเมินว่ารัสเซียเนี่ยกำลังเริ่มใช้กลยุทธ์ปิดล้อมในการบุกโจมตีในยูเครน ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ชีวิตพลเรือน 3 ค่ะ กองกำลังรัสเซียค่ะยังคงอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเคียฟกว่า 30 กิโลเมตรนะคะ 4 ค่ะ รัสเซียใช้แสนยานุภาพในการรบในยูเครนประมาณ 2 ใน 3 ส่วน 5 ค่ะ รัสเซียเนี่ยยิงขีปนาวุธมากกว่า 320 ครั้งในยูเครน 6 รัสเซียประสบความล้มเหลวในการยิงขีปนาวุธบางลูกระหว่างการโจมตียูเครน 7 ค่ะ สหรัฐประเมินว่าเมืองมาริอูโปทางตอนใต้นะคะ ได้รับการปกป้องไว้ และชาวยูเครนเนี่ยก็จะต้านทานได้ค่ะ 8 ค่ะ สหรัฐมั่นใจว่าสามารถปกป้องบ้านเกิดและพันธมิตรได้หลังจากที่ปูตินนะคะ ประกาศให้กองกำลังนิวเคลียร์เพิ่มความตื่นตัวค่ะ